เอ๊ะไข่ต้มฝีมือใครคะ
ฝีมือเหนือ ของหนูค่ะ
ว้าว
มีมีน้ำไหลออกมาด้วยนะ
ค่ะเขาเรียกว่าไข่ยางมะตูม
โอ้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาทำไข่ต้มค่ะ
เรามีตัวช่วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้
ตัวนี้คืออ่า egg timer ค่ะ จะเป็นตัววัดความสุกของไข่นะคะ เวลาเราต้ม อ่ะ เอาน้องวางลงไปในหม้อกันค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่เอาไข่ให้ก่อนนะคะ ทีนี้ค่อยๆหยิบไข่ทีละฟองค่ะลูกวางลงไปในน้ำเบาๆนะคะ อ่ะเอาไข่วางลง โอเค เบาๆเบาๆลูกเดี๋ยวแตก ค่อยๆวางนะคะ วางลงค่ะ ไม่ตอกค่ะ ไม่ตอก โอเค เดี๋ยวเราจะมาต้มไข่กันนะคะ นี่นะคะ
เริ่มเดือดแล้ว
ยังไม่เดือดค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึงเราค่อยมาดูกันนะคะ โอเค
โอเค ไปดูกัน
มีไข่แตกค่ะอุบิเหตุจากเด็ก
เดือดเลยนะคะ
เห็นไหมมันมีสีขอบขาวๆอยู่ตรงข้างไข่แดงตรงที่เครื่อง egg timer ด้วยเห็นไหมคะ
มันหอมมากๆเลยสุกแล้วนะคะ
ไข่สุกแล้วค่ะ
ไข่เดือดมากๆเลย
เนี่ย ก็คือถ้าเท่านี้ข้างในจะเป็นยางมะตูมพอดีเลยนะคะ
แต่ทำไมทำไมทำไมไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่ทำให้เดี๋ยวคุณแม่แป๊บนึงเดี๋ยวคุณแม่ตอกให้ก่อนแป๊บนึงนี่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 พอดีแกะนี้อาจจะเปลือกออกเอาเปลือกลงนี่เลยแกะเปลือกลงตามมาเลยเดี๋ยวคุณแม่ทำให้อ่าโอเคแกะเบาๆใช่ไหมใช่เอาเปลือกลงไม่เปลือกลงถังเลยค่ะลงกระมังเลยมาช่วยกันแกะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่ะเดี๋ยวไข่มันเละ
ทำไมไม่แกะได้แค่นี้ทำไมไม่แกะทำหักเลยโอ้โหทำไมหนูแกะไปเลยนะคะเก็บจุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำจะได้เย็นๆเก่งจังเลยค่ะลินทำไมแกะเร็วจังเลยเอาลงค่ะเอาลงนั่นเออเดี๋ยวคุณแม่ตอกให้แป๊บนึงเดี๋ยวคุณแม่ตอกให้เดี๋ยวคุณแม่ตอกให้ค่ะลินเปลือกจะได้แตกไงคะใช่เปลือกมันอ่อนๆเหรอใช่พอใจไม่ต้องการเริ่มแกะดีๆโอ้แตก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 ไม่สวยเลยอ้าวไม่ได้แกะลงนี้ลูกให้น้องแกะเลยให้น้องแกะเลยให้น้องแกะเลยเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่ห้ามแตกลูกเลยเดี๋ยวทำไข่ลูกเขยวันหน้าล้างน้ำก่อนจะได้เย็นๆอย่าเล่นอย่างนั้นที่ลาพอใจมามาแม่แกะเองมาอย่าเพิ่งเล่นค่ะเดี๋ยวพาใส่ซอสกินไม่เล่นเฮ้ยยูมาแม่แกะเองมาแม่แกะใส่ซอสเลยค่ะเดี๋ยววันหน้าแม่พาทำไข่ลูกเขยเดี๋ยวแม่เอ๊ะอย่าเพิ่งเจาะลูกหิวเหรอใช่เดี๋ยวมันจะแตกมันจะไม่สวยอืมเอ๊ะทำไมแม่มันเจ็บจังเสร็จแล้วไป
นี่ค่ะ ไข่ฝีมือเด็กๆปอกแล้วก็ที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นเอ่อตัว egg timer น้องจะเหลือความแดงนิดนึงเนี่ย พอนี้มันจะเป็นยางมะตูมแบบนี้นะคะ
มันมีน้ำไหลออกมาด้วย
เห็นไหมนี่ไข่ยางมะตูม
ทำไมทำไมทำไมของมันมีข้างในด้วย
น่ากินไหม
ต้นมัน
เอ๊ะไข่ต้มฝีมือใครคะ
ฝีมือเหรอของหนูค่ะ
ว้าว
นี่มีน้ำไหลออกมาด้วยนะ
เขาเรียกว่าไข่ยางมะตูม
โอ้